สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม ไม้หน้าเข่าครับผมไม้หน้าเข่า มื้อนี้ใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือนนะครับ เอาลูกน้อง <laughs> โอ้ย มันแล่นตัดหน้าตัดหลัง นี่ครับผม กับเบ็ดปัก เบ็ดคันเฮา40หลังเนาะ ก็หาใส่ปลาน้ำหน้าเขานะครับผมมื้อนี้ใส่เบ็ดเบอร์หน่อยนะครับผม ผมใส่เบ็ดเบอร์8นะครับมื้อนี้กะว่า เอาปลาเข็งปลาข้อน้อยปลาหยังนี่แหละครับผมเพราะว่า กะว่าให้มันถือคู่ปลานะครับ <laughs> บ่ได้ใส่เบ็ดเบอร์ใหญ่ เบิ่งกันครับผมว่าไม้หน้าเขาสิมีปลา ตัวหน่อยตัวใหญ่มีปลาหน่อยปลาหลายปานใดเนาะครับไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ มาเร็ว ไปไปไป ตอนนี้5 โมงแลงนะครับผม อากาศเป็นใจอยู่ครับมื้อนี้ ครับผมบรรยากาศ แบบบ้านๆของเฮา หมายเฮา ใส่เลาะนี่แหละครับผมข้างทางเลย นี่ครับผมข้างทางไปให้ไปหน้านี่แหละ โอ้ยุ่ง ยุงหลายหลายพี่น้อง ครับ ยุงหลายแฮงพี่น้อง ยุงเงียยุงเงียอยู่ วางลงดึงเลย เข็งหน่อยคือ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับผมว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ หมายหน้าเขานี่แหละ กบหน่อยโดดลง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำครับผม มาเบิ่งเบ็ดรอบค่ำครับ ปลาบ่เนี่ย โอ้โห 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 พี่น้องมึง ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ ตัวใหญ่ มันเป็นแนวนี้ โอ้ เบิ่งท้องมันพี่น้อง โอ้โห มันกินปลาเข็งเข้าไป นี่ครับผม คาบปลาเข็งเข้าไปเต็มคาราเบลเลย นี่ เต็มปากอายัด <laughs> เบิ่งครับ ท้องมันเลยไข่ พุ้นน่ะ ปลาเข็ง โอ้ บ่แม่นตัวน้อยเด้ อยู่ในท้องมันพี่น้อง นี่ครับผม แต้มแรกเป็นปลาค่อใส่สวยครับ เดี๋ยวผมได้สองตัวเลยครับ <laughs> ปลาท้องไข่ แต้มแรกเป็นปลาท้องไข่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่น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  โอ้โห เป็นปลาเข็งครับ นี่ครับผม ตัวปลาเข็ง นี่ครับผม ปลานาข้าวประมาณนี้ครับ เก็บก่อนครับผม เฮ้ย โอ้ ตัวนี้ปลาเข็งครับ มีแนวกัดมัน ปูคือกัดกินครับ นี่ครับ บ่มีครับ หลุด ดิ้น ปลาดิ้น น่าจะเป็นปลาเข็งครับผม หรือว่าปลาหมอนา เก็บครับ นี่ครับ <laughs> แต่แลด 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 แต่แลดแบบนี้ก็ปลาเข็งอีกแล้วครับ นี่ นี่ แต่แลดนี่ปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็งกะ เข็งนานี่สุดยอดเลยเด้อครับพี่น้อง ครับผม เก็บอีกหนึ่งตัว เอา เอา มาอีกแล้วครับผม ปลาเข็งนา ติ่งดุกดิกดุกดิกหลังนี่ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มีหลังดิ้นคือกัน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะครับ โอ้ย นี่ โตปลาพี่น้อง ปกเป๊กปกเป๊ก โอ้โห หลังนี่ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด <laughs> น้อยๆ ฮึบ ฮึบ อ้าว ปลาช่อนน้อย ช่อนน้อย ค่อน้อยครับ หลังนี้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ ปลาหยัง เนาะ ปลาเข็ง <laughs> ครับผม ตัวนี้ใส่สวยอยู่ครับ หลังนี้ โอ้โห มีโตอีกแล้วครับ <laughs> พอแล้วพี่น้องนะ ค้านปลดแล้ว นี่ ได้อีกแล้ว ครับผม กลับมาแล้ว ปลาให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> มีโตปลาเด้อ นี่แหละครับผม ปลาตามธรรมชาติเฮา ตัวนี้ถือว่าเป็นปลาแม่ไข่นะครับผม นี่ครับผม <laughs> ปลาแม่ไข่ มันกินหมดแล้ว มันกินปลา ตัวนี้ท้องนี่ใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้อง มันกินเข้าไปนี่ นี่นะ ปลาท้องไข่ โลภ โลภมากตัวเพิ่นนี่ นี่นะครับผม กับข้าวกับปลาเฮา พอกินแล้วเด้พี่น้อง รอบเดียวก็พอกินแล้ว ถือว่าได้การเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้า เช้ามืดนะครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ดกันครับ กู้เบ็ด เมื่อคืนเฮาก็ได้ไปหลายเติบอยู่ครับผม ปลาเป็นปลาเข็งนะ ส่วนใหญ่นะ ปลาเข็งเนาะ ได้ปลาค่อตัวงามๆ มานำตัวหนึ่ง เช้านี้เฮามาเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใด ออกมามืดเนี่ยนะครับมื้อนี้ โอ้โห มีปลาเข็งอีกแล้วครับ นี่ครับผม ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับผม ปลาเข็ง เก็บก่อนครับ โอ้ย ยุงหลายเด้อพี่น้อง ยุงหลาย ยุงหลาย ยุงเยอะ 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 ยุงหลาย โอ้ย ยุงตัวน้อยเต็มเลย อันนี้ก็ปลาเข็งครับ นี่ครับ ปลาค่อน้อย ปลาไหม เออ นี่ครับผม ปลาตัวบ่ใหญ่ครับผม ปลาใหญ่บ่ค่อยหลาย แต่ปลาน้อย โอ้โห ปลาเข็ง ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องเนี่ย เข็งอีกแล้ว ปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็งมาอีกหนึ่งตัว นี่นะครับผม นี่แต่ปลาเข็ง โอ้โห นี่ครับผม อีกหนึ่งตัวครับ ปลาเข็งอีกแล้วครับ หลังนี้ โอ้โห ปลาเข็งครับ ถืกปูกัด นั่น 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 ปลาเข็ง ปลาเข็งมาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาเข็งอีกแล้ว ครับผม ปลาเข็งอีกแล้วครับ ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ เข็งอีกแล้วพี่น้อง อากาศตอนเช้าๆ ลมวิวๆ เด้อพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็ดักปลาเท่านั้นแหละ ปลาปืน โตบ่ มีโตบ่หลัง นั่น <laughs> ปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็งอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห พี่น้อง เจอปลาท้องป่องอีกแล้ว ปลาท้องป่อง นี่ เมื่อคืนก็เจอ แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้ นี่ครับ มื้อนี้เอาอีกแล้วครับผม ปลาท้องป่อง กินปลาเข็งนะครับเนี่ย เบิ่งลักษณะท้องมัน บ่ได้ไข่เด้เนี่ย ปลาเข็งน้อยกินเพิ่นนี่มาซัดต่อนี่ครับผม แต้มสวยๆ เก็บครับ โอ้โห ปลาเข็งอีกแล้วครับ นี่ มาอีกแล้วครับ เข็ง หลังนี้ก็มีดิ้นครับ หลังนี้มีดิ้น โอ้โห อีกแล้วครับผม ปลาเข็งอีกแล้ว <laughs> ติดกันเลย ครับผม ตะเว็นกำลังขึ้นนะครับ ยามเบ็ดกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันครับผม ว่าเช้านี้ได้ปลาหลายปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮาได้หลายอยู่เด้ นี่ครับผม ปลาเนาะ จะเป็นปลา เอิ้นเนี่ย ปลาเข็งซะส่วนใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ก็มื้อคืนอีกเนี่ย โอ้ มีแต่ปลารุ่นนี้แหละครับ ปลาดุกบ่ค่อยมีเลยครับพี่น้อง ปีนี้สังเกตมันบ่มี บ่ค่อยได้ปลาดุก ปลาเข็งกับปลาข่อ เหยื่อไส้เดือนเฮานี่ นี่ครับผม ผลงานรอบเช้าเฮา รอบเช้าก็ได้การอยู่ครับผม แต่ว่าเป็นปลาเข็ง มาเป็นรุ่นเดียวกันเบิดนะครับผม <laughs> รอบค่ำเนี่ยสิได้ปลาข่อที่ตัวใหญ่มาเนี่ยตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม รอบเช้านี่ก็ได้ปลาข่อท้องไข่มาอีกแล้วครับผม กินปลาเข็ง อันนี้ครับผม บรรยากาศตอนนี้ลมวิวๆ นะครับพี่น้อง ลมวิวๆ ลม จักแม่นลมหนาวคือจั่งใด ปกติลมหนาวสิมาทางนี้ อากาศก็สิวิวๆ จักหน่อย เย็นๆ อยู่ในมื้อเช้า อากาศดีๆ ครับผม อากาศท่งไฮ่ท่งนานี่ นี่แหละครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนนำป่าข้าวครับผม คันบ่ได้ปลาเข็งนี่มันบ่แม่นครับ มันต้องมีปลาเข็ง <laughs> มันเป็นอิหยังที่คู่กันอีหลีครับผม เหยื่อไส้เดือนกับปลาเข็งนี่ นำนาข้าวนี่กินเร็วแฮงปลาเข็งน้อย นี่แหละครับผม เอาวิธีแบบบ้านๆ เนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม บรรยากาศหาอยู่หากิน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ